ถามเขานี่ ไม่อย่างกูสิ
เอาไหมเอาไหมลูกเอาหมาเปล่า
ออกมา
เอาเหรอ
ต้มเนื้อเด้อนี่
เอาเหรอเอากี่ตัว
น้องหมาหน่อย
ตั้งไว้ให้
ตัว
เอาสิบตัวเลยเหรอลูก
เออเอา
เขาบอกไปเอาเข่าคานา
ดูอุ้มอย่างนั้น
บอกพ่อไปเอาเข่าคานาพ่อมึงไปทำไมเขาติดให้มึง
หมามันเจ็บนั่นน่ะ อุ้มแบบนั้นหมามันจะเจ็บนั่นน่ะ
อย่าไปเอาจะเอารถยนต์ไปใส่เอา
เดี๋ยวมัน
เอาหมา
เขาให้แล้วฮะเขาติดแล้วล่ะ
มาเดี๋ยวหมาเจ็บนะลูกนาอุ้มดีๆวางมันไว้ลูกวางมันไว้อย่าไปอย่าไปอุ้มมันเออปล่อยมันเลยปล่อยมันเลยค่ะ
ไปที่ได้ไปเบิ่งเขาเข้าให้ แล้วก็โชคเอาไปเนี่ย
ปล่อยมันเลย
เนี่ยก็ญาติดอก
อ่าจ้าเดี๋ยวมันเดี๋ยวแม่มันมาลูกปล่อยมันนะเออปล่อยปล่อยมันอย่างนั้นนะลูก
แม่เขาที่มาส่งอะนะ
อืม อืมห้ามอุ้มมันนะเดี๋ยวหมัดมันเข้าตัวลูก
โนมีมัดอีเสียแล้ว
อุ้ยอุ้ย
จึงจะจะจึง
นั่น อุ้ย อุ้ยห่มมันกว่าเฮ้ย หมายังไม่ได้อาบน้ำเลย
เนี่ย
อันนั้นตัวอะไรอันนั้นหมาตัวอะไร
มาน้อย
มันชื่อตัวอะไร
ตังนะ อีตังแหละนะ
ไอ้สตัง ชื่อตังสตัง อืม
เอาไปตังนะ เอาไปตังนะพี่จะเอาตังให้
เอา
เอาตัวนี้
อ๋อ
ตังบะ
เออเอาจงจัวเด้อ
ฮะ
เอาจงจัว
เอาทั้งโซ่
เอาสองตัวเหรอลูก
เอาทั้งสวง
โอ้ย
อันนี้ไอ้
นิ้วเด้อบทันโลดได้
เอาหน่อย